ควรส่งขึ้นทะเบียนยูเนสโกเพื่อไม่ให้โจรเสียมขโมยไปได้ สายเลือดโจรยังไงก็เป็นโจร เสียมไม่ทิ้งนิสัยต่ำตม ชอบแต่ขโมยและปล้นของเขมรเสมอ โดยไม่รู้จักความละอายบ้างเลยหรอ มันไม่ได้ขโมยหรอก มันเอาไปต่อหน้าต่อตา เพราะเจ้าของประเทศไม่ใส่ใจ ผู้นำกลับมัวแต่นั่งหายใจทิ้งไปวันๆ
The fighter's skill and knowledge of Muay Thai.
เมื่อเวทีราชดำเนินเปิดศักราชก้าวเข้าสู่ปีที่ แปดสิบ เปิดตัว Immersive มวยไทย บนโดรมคอนกรีตขนาดยักษ์ เพิ่มอรรถรสในการรับชมให้คอมวย
Siam would be victorious. In times of
ทำกราฟิกบนหลังคาโดรมขนาดยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อลังการงานสร้างแบบสุดๆ ลงทุนมากกว่าร้อยล้านบาท เปลี่ยนโฉมการดูมวยแบบธรรมดา เพิ่มลูกเล่นอรรถรสพร้อมกับการเล่าเรื่องราวที่มาของมวยไทย เอาจริงๆนะครั้งแรกที่แอดได้เห็นคือ ทึ่งกับเทคโนโลยีนี้มาก มวยไทยกับเทคโนโลยีนั้นมันเข้ากันสุดๆ แต่ทว่าประเด็นมันก็เกิดขึ้นจนได้ ปรากฏยันเกิดขึ้น และเมื่อข้างบ้านได้มาเห็นถึงกับเอ๊ะ เอ๊ะ จากนั้นก็ได้ถล่มไทยไปเลย ซึ่งยันที่ปรากฏอยู่นั้นคือยันแปดทิศ หรืออีกชื่อเรียกคือยันอิติปิโสแปดทิศ เป็นยันที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ตั้งแต่ในสมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการลงยันแปดทิศสำหรับคนไทย ก็เพื่อไว้ป้องกันตีรันฟันแทงไม่เข้า นอกจากนี้หลายๆคนยังนิยมสักยันแปดทิศก็เพื่อเรื่องของโชคลาภทำมาหากินค้าขายคล่อง แก้ไขอาถรรพ์คุ้มครองในด้านต่างๆ เพิ่มความเมตตามหานิยม งั้นไปดูความคิดเห็นกันเลย ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า สายเลือดโจรยังไงก็เป็นโจร เสียมไม่ทิ้งนิสัยต่ำตม ชอบแต่ขโมยและปล้นของเขมรเสมอ โดยไม่รู้จักความละอายบ้างเลยหรอ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ควรส่งขึ้นทะเบียนยูเนสโกเพื่อไม่ให้โจรเสียมขโมยไปได้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าที่กัมพูชามัวแต่โฆษณาเบียร์เครื่องดื่มกันมากเกินไป แบบนี้แหละไทยถึงได้ช่วยโปรโมทแทน ความคิดเห็นต่อมาเขาได้บอกไว้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเถียงกับเขาหรอกพูดไปก็ชนะเขาไม่ได้อยู่ดีแต่สิ่งที่เราควรทำคือรวบรวมหลักฐานและนำขึ้นทะเบียนมรดกโลกเพื่อให้ไทยหมดหนทางในการอ้างสิทธิ์อีกต่อไป ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าถ้าปล่อยให้เขาเอาไปเขาอาจจะดูแลได้ดีกว่าเราก็ได้เพราะตอนนี้เรามัวแต่ดื่มเบียร์ชนแก้ววิ่งไล่แลกรางวัลส่วนบางคนก็พยายามไม่ให้เราเชื่อในมนต์คาถายันหรืออะไรแบบนี้แต่กลับบอกว่าให้เชื่อในตัวเองไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอื่นดังนั้นถ้าเขาเอาไปดูแลได้ดีกว่าเราก็อย่าไปโทษเขาเลยเพราะเราต่างหากที่ไม่รักษาให้ดีตั้งแต่แรก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าไทยกำลังช่วยเผยแพร่แทนเราอยู่ทุกวันนี้โลกก็ได้รู้อย่างชัดเจนเพราะตอนนี้มันอยู่ในมือของพวกเขาแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าล้วนเป็นอักษรและศิลปะวัฒนธรรมของเขมรทั้งนั้นแต่ไทยเห็นว่ามันสวยงามก็เลยอยากได้เอาไปเป็นของตัวเองเสมอ คนต่อมาได้บอกไว้ว่าไม่มีความละอายใจในตัวเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามันไม่ได้ขโมยหรอกมันเอาไปต่อหน้าต่อตาเพราะเจ้าของประเทศไม่ใส่ใจผู้นำกลับมัวแต่นั่งหายใจทิ้งไปวันๆความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าถูกต้องแล้วได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมเขมร ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนต่อมาได้บอกไว้ว่าแม้แต่เด็กในกัมพูชายังสามารถบอกได้ว่าอักษรนั้นคล้ายกับเขมรเด็กในประเทศไทยก็รู้เหมือนกันว่าอักษรนั้นเหมือนเขมรเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าพวกเสียมเนี่ยชอบและรักทุกอย่างที่เขมรมีจริงๆเลย คนต่อมาได้บอกไว้ว่าโจรเสียมขโมยแล้วขโมยอีกไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเราเองก็รู้ดีว่าแต่เดิมโลกเรียกพวกเขาว่าโจรเสียมและพวกเขาก็เก่งในเรื่องการขโมยและเจ้าเล่ห์ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าขอบคุณไทยขอบคุณ RWS ที่เผยแผ่ยันของเขมรในเวทีระดับโลกและนั่นมันไม่ใช่มวยไทยและเขมรก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเห็นได้ชัดเจนว่ามันคืออักษรเขมรแล้วทำไมเพื่อนบ้านถึงอ้างว่าเป็นของตนเองล่ะน่าอายจริงๆ คนต่อมาได้บอกไว้ว่าอักษรเป็นเครื่องยืนยันถึงอัตลักษณ์ของชาติเขมรถึงแม้ว่าเขาจะพยายามขโมยไปแต่มันก็ยังคงเป็นของเขมรอยู่ดีกลุ่มชาติบางกลุ่มในไทยไม่เคยยอมรับความจริง ว่าอักษรนี้เป็นมรดกของบรรพบุรุษเขมรที่พวกโจรพยายามยึดเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง และปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้เขาได้บอกไว้ว่า ชนชาติพวกนั้นไม่รู้จักความละอายใจบ้างเลยขโมยของคนอื่นแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีความเข้าใจเลยประเทศนั้น แหมมันก็เกิดมาเป็นประเด็นจนได้แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ข่าวสารด้วยล่ะขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้และเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Who wanted to join the King's Guard. During this era, Muay Thai developed as a martial art and remained popular with Thai people from its roots in battle through years of Siam's independence to modern Thailand.